สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เฮาเอิ้นโต โตบ่ได้ยินบ่ อ้าว โตไปซื้อหยัง
เอาอันนี้ไปให้เจ้าเอาข้าว
บ่ ตอนโตไปนะ โตไปหยัง เต็งคือบ่ได้ยิน โตคือบ่ได้ยินเต็ง จับขึ้นดู นี่ อิหยังไง น่าสิเป็นปิ้งตับประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
กับต้มหน่อไม้กับแจ่ว
แน่น น้าสาวโตบ่ได้มา โตไปหยังเต็งเอิ้นโตน่ะ
เฮาไปนี่แหละ ตลอดละบอก เฮาก็ไป
อ๋อ ดำดำบ่ได้ยิน สัตว์รีบๆไป โอ้ บ่ได้เห็นสองมื้อ คือตาโกนแต่นอนเดิกบ่ เป็นหวัดบ่เดี๋ยวนี้ เป็นหยังคือเป็นหวัด ได้สิเมือบ่บัดนี้
ก็เอาเห็ดมาส่ง แล้วก็สิมาใหม่
เห็ดเอามาแต่ไสนะ เอามาแต่ไสเห็ด
เอามาแต่เฮือนเฮานี่แหละ
กลับไปแล้วแม เอาเมือ กินข้าวแล้ว
เอามาก่อนสิกิน
โอเค โอเค โตสิมาเลี้ยงควายนำเต็งแต่ว่า เออ เต็งสิถ่าซั่น น้องดำสิเอาเห็ดเมือส่งให้คุณแม่เพิ่นว่า เฮามาเลี้ยงควายก็มีน้องลุงแล้วก็บ่าวต้น มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกันพี่น้องมื้อนี้ ใส่งัวไปฮอดไสเลย ไคแต่ข้าวน้องดำนะสิสุกเลยพี่น้อง เฮาก็สิมีโอกาสได้เอางัวเอาควายมากินตอเฟืองน้องดำ และข้าวเพิ่นน่ะเหลืองเลย เหลืองแล้วข้าวเพิ่น โอ้ ข้าวเฮาก็หลายอีหลี พิลึกอีหลี ต้มหน่อไม้แจ่วแล้วก็น่าสิเป็นปิ้งตับนี่แหละคิดว่า นี่ข้าวเพิ่นเหลืองเลยเนาะ ใกล้พี่น้อง ใกล้เฮาสิ
เธอสิลงมาอยู่บ่
ลง
เจ้ารถขึ้นไปส่งบ่
บ่ เอาเห็ด เอาเห็ดขึ้นไปส่ง นี่ข้าวน้องดำเหลืองแล้ว
ยืมกินแหน่เด้อข้าวแน่
โอ้ ยังบ่ทันได้เมืออยู่บ่ โอ้ ป้ามาเอาเถ้าตั้งแต่เฮาเอาควายมาเลี้ยง ชั่วโมง 2 ชั่วโมงล่ะ
กะต่าหนึ่ง
<laughs> คันได้เอานะบ่ นี่นะพี่น้อง เหลือง
ยืมกินแหน่เด้อข้าวนี่เด้อ
เหลืองแล้วข้าวป้า
กินจักสองไฮ่สามไฮ่ก็เมือดอก
เขตตัวเหลืองๆนั่นแหละ ใกล้สิสุกเลยผู้เดียวน้องดำ
ว่าจะเห็ดขึ้นไปส่งบ่นะ
แม่น เพิ่นว่าสิเอาเห็ดไปส่ง
ขี่รถลงมาอีก
เออ หมอบ่ย่างดอก เออ ขี่รถแล้ว
บ่มีลม
บ่มีลม ได้คล่องแคล่วกับผู้ใหญ่ เป็นทุกอย่างนะ ยอมรับ
เหลียวหลังธรรมดาวะ
<laughs> แถวนี้เพิ่นดำก่อนพี่น้อง กับแถวพุ้นแหละ แถวหน้าเถียงพุ้นน่ะ มันก็เลยสิสุกเลย ต้นเหลืองเลย ดีมากพี่น้องเอ๋ย เพิ่นได้เกี่ยวปุ๊บ เฮาก็เอางัวควายเข้ามาปั๊บ ของเฮากำลังออก กำลังก้ม <laughs> แตนตอดบ่ โอเคพี่น้อง ถ้ากินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
แล้ว
กับข้าวเฮาพี่น้อง ปิ้งตับ บ่าวต้นเป็นคนจับให้พี่น้อง เพิ่นว่ากินแล้วว่า
ซั่น เอาเด้อ ปลาลุงกินข้าวแล้วดอกจ้า
ปิ้งตับหมู คนสิได้กินอยู่บ่นี่ ต้มหน่อไม้
ใส่ผักเผ็ด
แล้วก็แจ่ว แล้วก็ข้าว อย่าเว้าหลายอย่าห่าง กินโลดพี่น้องเอ๋ย ก่อนสิสมุนกิน
ก่อนอื่นก็ขอขอบใจเปิดแล้ว
โอ้ย ก่อนอื่นก็ขอคือกันเฮาก็ได้ ย่างตับ
เขาว่าคนดำน่ะบ่กินตับเด้อเขาว่า
กินแฮงดำเนาะ
กินแฮงดำ
จ้างคนถือกล้อง อ้าว
มันสิดำกว่าเก่า
อ้าว บ่แล้วจังกินซะ
กินก่อนโลด
เปลี่ยนกันกินพี่น้อง
ช่วงนี้มีงานรับโปรไปก่อน
เขาแต่งให้
แน่นอน
ป้าผู้แต่งให้นะ
โตคือบ่เอาถาเอาแกงเห็ดลงมากินดำ
เท่าไหร่
มันสิวายเนาะบ่าวสิน บ่ได้เรื่องเลยหมอนี่
แม่เรียกกันเรียกว่าถึงอาชาว
เอาขึ้นเนาะ
ได้กระต่าหนึ่ง กระต่าผู้ใหญ่
เข้านะ เสียไปใส่กระดอก
โอ้ รุ่นนี้ต้องใส่กล้องตัวใหม่ กล้องตัวนี้มันหนัก ลอยแขน
คนบ่เคยแล้วมันยังไง ปวดใจ ของเขาจับบ่ให้มันตีเด้
<laughs>
ตับหวาน
น้องลุงกับเพิ่นว่ากินแล้วพี่น้อง ตับหวานบ่
สมุนสามโตมื้อนี้
แม่น มาสาม ของกินแล้วยังกิน
กินแล้ว
ละ
เออ
เพิ่นยังว่าถือกินตับ
โอ้ สลัดเนาะ ไว้นี่คนกินข้าวแล่นออกมาไฮ่นา
ตอนนั้นพอเขาป่า โอ้ คักเด้อต้มหน่อไม้
เฮาบ่คักค่ะ
ยังคักเหรอ ตับบ่ คักก็กิน
กินแล้วก็รับตื่มอีก
ยังเคยกินอะไรยัง
กินแล้วก็รับตื่ม
เอาจักนาที
หกก็แล้ว
หกบ่ โอ้ ยังครึ่งหนึ่งอยู่เลยนี่
ก็ถามว่า
ปวดแขนอีกต่อไป
เอาโก้ย ตับไหม
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวกลางท่ง ท่งนา
เขากินอยู่ป่าใช่ไหม
โอ้ย บ่แซ่บได้อยู่ป่า ยุง ผ่านหน้ากล้องอยู่
นี่เป็นพระเอกเหรอ
อยากเป็นดาวเอก อยากเป็นดารา คันปวดก็ได้หาก็พอ
ได้จะหา
ฮอดแล้วบ่
ยัง
เอา
20 บาทได้ค่ะ เจ้ากล่องนี่
แต่เขาก็หาบาท
คือเฮาเบิ่งตอนหน้าข่าวคือว่าหลาย
ใบบอก
มากินแบบน้อยเดียว
อันอิ่มจ้ะ
ยังทันอิ่มครับ
เบิดเลย
ว่าคือว่านี่ออกมารวมๆเลย ไล่ไปดูดำ ตัวขาวนี่นะ ฮอดแล้วฮะ
หก
พอแล้ว
หน่อยก่อน
ปิดแล้ว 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 กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ยังสิต่ออยู่ ยังแจ่วยังเหลือ กินมะขามต่อบัดนี้นี่ มะขามต้นน้องดำ ไคแต่มะขามเนาะ ไปทางใดก็บ่ได้อึดเนาะ ขอแต่มีแจ่วบ่ นาไผก็มี
จักอีหยัง
ก็เป็นตาแซ่บเด้อมะขามนี่
ย่านแต่ ย่านแต่
ย่านแต่หยัง
แต่แตน
ย่านแต่แตนตอด
เออ ฮะ
ลองคุ้ยเบิ่งดู เอามาคุ้ยเบิ่งก่อน มันเข้าท่าอยู่บ่ แจ่ว แจ่วพริก เออ
แซ่บหั้นแหละ ใครอะไร
งัดโลดนะ
เอาคือ
เอา เอา คุ้ยเบิ่ง คุ้ยเบิ่ง เข้าท่าอยู่บ่ เป็นจั่งใด เข้าท่าอยู่ โอเค น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย คักอีหลีได้ กินส้มแบบเฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง กินส้ม กินข้าว กินหยังแซ่บหมดนะ แถวป่า แถวเดิ่น แถวไฮ่นอกไฮ่นานี่ บรรยากาศมันได้ กินข้าวแซ่บ ตุ้ยโลดนะ ผู้ ตกลงกินส้มบ่หรือกินแจ่วเนี่ย <laughs> คุ้ยเต็มมักมัก โอ้ย สุดยอด
โอ้
เฮาก็อดบ่ได้คือกัน บ่จ้ำดอก จ้ำก่อนโลด กินส้ม กินแต่มะขามก่อน หมากพริกหลายก็ดอกบ่กล้ากิน
แซ่บกะด้อ
คักบ่ยัง หมากพริกบ่เผ็ด ว่าแต่ก้อยหน่อยโพด โอเคพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยหล่า พี่น้องจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี